เดินหาปลาหลุม ยิงยากครับน้ำใส <laughs> โคตรเดือด อะไรวะ
เออ มี เออ มี
ทำไมยิงไม่โดน
จริงอย่างที่เขาว่าเลยครับ น้ำใสปราบเซียน ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนนะครับ ตัวที่โดนก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่าตัวที่โดนก็คิดว่ามันไม่โดนนะครับ เชื่อแล้วครับ น้ำใสปราบเซียนจริงๆ